สวัสดีครับ พบกับผมสิโรจน์และ iTOOLMART ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาชมคีมนะครับสามแบบจาก sata นะครับ ซึ่งคีมสามแบบเนี่ยก็จะใช้งานแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าทุกท่านอาจจะต้องมีคีมติดบ้านไว้หลาย ๆ ชนิดเพื่องานเฉพาะนั้นๆนะครับ ซึ่งคีมที่จะมาแนะนำคีมแรกก็คือคีม เจ็ด นิ้วนะครับ Combination Pie ครับ คีมที่สองนะครับ เป็นคีมแบบตัดนะครับ จะใช้เพื่อตัดพวกสายไฟหรือว่าตัดงานต่างๆนะครับ ก็ลักษณะของตัวนี้ก็จะเล็กนิดนึง มีขนาด ห้า นิ้วนะครับ คีมชนิดที่สามนะครับ Long Nose Pie นะครับ ก็คือจะเป็นคีมปากยาวนะครับ แต่บ้านเราอาจจะมีหลายชื่อเรียกใช่ไหม อาจจะเรียกว่าเป็นคีมปากแหลมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ท้องถิ่นครับว่าจะเลือกแบบไหน โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่าฟังก์ชันของคีมจาก sata จะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่า ซี อาร์ ขีด เอ็น ไอ นะครับ ย่อมาจาก Chromoly Nickel นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นธาตุที่ผสมกันทำให้วัสดุที่ใช้ตรงนี้มีความแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วทุกท่านสังเกตไหมครับว่ามันจะมีตัวรมดำอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เขาจะชุบด้วยคลื่นความถี่สูงนะครับทำให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคีมที่มีเนื้อสีดำนะครับ ก็จะทำให้การตัดหรือว่าการหนีบนะครับเป็นไปได้อย่างดีมากขึ้นนะครับสำหรับเหล็ก chromoly nickel ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะปัดเงานะครับ หมุดก็ค่อนข้างหนาแน่นยอดเยี่ยมนะครับ ด้ามจับของเขานะครับ ก็จะมีลักษณะ two texture นะครับ หรือว่าสองคุณลักษณะนะครับ ด้านสีดำนะครับ ถ้าเราลองบีบดูนะครับ ทุกท่านสังเกตคือคือมันจะมีลักษณะให้ตัวได้นิดนึง เอาไว้เวลาเราจับอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เราบีบเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเมื่อยมือเท่าไหร่นะครับ ด้ามสีเขียวมันก็จะเป็นลักษณะของพลาสติกเลยแข็งนะครับ คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาต่อกันที่ตัวคีมตัดนะครับ เป็นลักษณะแบบสปริงที่เขาทำมาเนี่ยก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะ การให้ตัวหรือว่าการดีดกลับนะครับ ก็ค่อนข้างดี เหมือนกันครับ ด้ามก็เป็นลักษณะ True Texture เหมือนกันนะครับ คีมทุกตัวของ sata นะครับ จะมีการเลเซอร์ไว้อยู่ตัวนี้นะครับโอเค มาต่อที่คีมปากแหลมหรือคีมปากยาวนะครับสำหรับตัวนี้ลักษณะการใช้งานก็จะมีคีมตัดอยู่ข้างในนี้อันหนึ่ง แล้วก็จะเป็นการจับนะครับ ลักษณะนี้ก็เป็นจับที่มันเข้าถึงยากนะครับ เราลองมาตัดสายไฟกันจริงๆทั้งสามตัวนะครับ เพราะทั้งสามตัวสามารถตัดได้เหมือนกันหมดนะครับ ตอนนี้ผมมีสายไฟในสองลักษณะนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ตัดสายไฟใหญ่ก่อนเป็นการทดสอบนะครับ อ่า ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาด้วยฟันที่แหลมคมที่มันเขาทิชเมนต์ด้วยตัวฟันตัดนะครับ ด้วยความถี่สูงนะครับ ตัวนี้ทำให้มันมีความแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งการตัดสายไฟก็ทำได้อย่างง่ายนะครับ และยิ่งสายไฟข้างในอย่างเงี้ยก็ง่ายเลยนะครับสำหรับตัวเจ็ดนิ้ว แต่ถ้าใครจะตัดอย่างเดียวนะสำหรับตัวเล็กตัวเนี้ยก็จะทำได้ค่อนข้างคล่องแคล่วทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัดสายใหญ่ได้หรือเปล่านะ ผมจะลองดูนะครับสำหรับคีมห้านิ้วตัวนี้ โอ้ก็พอได้นะครับตัวนี้ทั้งที่ตัวของมันเนี่ยทุกท่านเห็นไหมตัวเล็กกว่าสายเยอะเลยนะครับแต่ก็สามารถตัดได้อยู่นะตัวนี้เพราะว่าความคมของตัวปากมันนะครับ โอเคสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ อืมตัวนี้จะค่อนข้างตัดยากนิดนึงนะครับดีไซน์มาสำหรับตัดเส้นเล็ก นะครับ โอเคสำหรับคีมsata สามตัวนี้นะครับทาง iTOOLMART ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันฉบับหน้าสวัสดีครับ